ก็สวัสดีครับผม นี่ก็อยู่กับช่อง Fluk God Channel เหมือนเดิมนะครับ นี่จะมาแจกรหัส แจกอีกสักหนึ่งรหัส แต่รหัสนี้มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันพอเล่นได้ เดี๋ยวจะมีกติกาบอกนะครับ โอเค เข้าไปดูรหัสกันเลย ใครไม่อยากได้ไม่เป็นไรนะครับ รหัสฟรีมันก็ เหมาะสมกับที่ขึ้นชื่อว่ารหัสฟรีอะครับ มันไม่ได้โหดมาก แต่ว่าผมอยากแจก ใครไม่เอาก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ไม่เอาผมก็ไม่ว่าแค่นั้นแหละนี่นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ผมไม่อยากเปิดอ่ะ อ่ะ โอเค มาดูกันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ชุดหมวกหัวหัว หัวก็จะประมาณนี้ แว่นตานะครับ ชุดก็พอมี อ่ะให้ให้ทุกคนมาดูเองดีกว่า เอ้ยให้คนที่ได้มาดูเองดีกว่า ผมจะไม่เปิดเผย โอเค อื่นๆ นี่ก็คือคอลเลคชันนะครับ มันก็พอมีอ่ะ พอเล่นอ่ะ คนสำหรับคนที่ไม่มีรหัสเล่น เดี๋ยวผมมีกติกาบอกนะครับผม กินอาวุธให้ดูนิดเดียวเหรอ พอ โอเค ใครอยากได้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยว ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผม เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ถึงเวลาเดี๋ยวผมทำคลิป แล้วก็ใส่รหัสไว้ ใส่รหัสไว้เลยอะ แบบ แบบคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำอะ แต่นี่เชื่อมต่อกับเฟซนะครับ ได้ไปก็อย่าลืมไปเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไร เราดูว่าคนติดตามจะเพิ่มไหม ถ้าคนติดตามเพิ่มผมก็ให้ ถ้าคนติดตามไม่เพิ่ม คนไลค์ไม่มี คนดูน้อย ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ